พระพิฆเนศปางปัญจคณปตินะครับ อันนี้ก็เรียกใบสีพรม อันนี้ อันนี้ใบสีเทพนะครับ อันนี้ใบสีโต แล้วก็ใบสีปากชามมีการอัญเชิญเทพตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับบนระดับชั้นพรหมเทวดานะครับ ต้องใบสีต้องใช้โคมของไหว้ก็เป็นธัญพืชถั่วงาหมายถึงความเจริญงอกเงยนะครับอันนี้น้ำมนต์นะครับ ตัวเลขดูกันเอาเองนะครับ องุ่นเยอะแยะเลยของกินเยอะแยะเลยนี่ นะครับพี่ๆน้องๆก็เอามาไหว้มาบูชากัน อันนี้ อันนี้เหรียญแจกนะครับ
อ๋อนึกว่าบอก
แจกกันหมดเจนมาอัดคลิปเฉย อันนี้เลย มีน้ำดื่มด้วยนะ เดี๋ยวกินไหว้เสร็จก็ต้องเจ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 แจกกันไป โอ้พระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลโพตุติยัมปิพระเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลโพตติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลโพ